กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การทำนาย ผลฟุตบอลนะครับ ในช่องบิลลี่บ้านผลบอลนะครับ ประจำวันอังคารที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ <coughs> ไปครับ วันนี้ไม่มีลีกใหญ่ๆทำการแข่งขันนะครับ ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็น ในส่วนของ ฟุตบอลถ้วยนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ ห้า คู่เราจะไปดูเนื้อๆเน้นๆในส่วนของฟุตบอล เอฟ เอ ครับอังกฤษกันนะครับ ไปกันที่คู่แรกเลยครับโฮสแฮมพบกับบรานสลีย์บรานสลีย์ทีมจากลีกวันครับ จะพบกับเจ้าบ้านที่เป็นทีมจาก ลีกสมัครเล่นนะครับ วันนี้บาร์ลี่ ต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับคุณผู้ชม Head to Head ครับเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งบาร์ลี่เสมอ กับฮอสแฮมไปสามประตูต่อสามครับเมื่อ วันที่สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังครับ ฮอสแฮมเนี่ย เสมออาชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับมี ชนะคิงตันเนียนคิงตันเนียนนะครับ สองหนึ่ง ชนะ ลาคอลแอตเลติก สองหนึ่ง ครับเสมอบาร์ลี่ สามสาม ชนะ ชิเชสเตอร์ซิตี้ครับ หกศูนย์ และแพ้ แฮชแท็กยูไนเต็ด ศูนย์สอง ส่วนบาร์ลี่ครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับมีเสมอเลตัน โอเรียนครับ หนึ่งหนึ่ง ชนะ ชูบิรีทาวสามศูนย์ครับเสมอฟลีตวูดทาวสองสองเสมอฮอสแฮม สามสาม ในเกมเหย้านะครับ แล้วก็แพ้ลาวิเคาตี้ไป ศูนย์สาม ครับ โดยเจ้าถิ่นครับทีมจากนอกลีกผลงานดีครับ เขาแพ้แค่นัดเดียวในรอบ สิบเจ็ด เกมครับ <coughs> อีกทั้งครับลงสนามเจอคู่ปรับเดิมแบบไม่มีปัญหาการบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆนะครับ ส่วนบาร์ลี่ครับทีมเยือนจากลีกวันผลงานไม่ค่อยดีครับ หลังจากชนะได้แค่ครั้งเดียวใน ห้า เกมนะครับ ต้องยกพลมา สู้โดยไม่มีใครบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเช่นกันครับ และน่าจะ ใช้แผน สามสี่หนึ่งสอง ครับพร้อมกับนัดนี้ครับน่าจะส่งตัวจริงลงแล้วครับ เพราะว่า อาทิตย์แล้วใช้ตัวสำรองลงเนี่ยโอ้โหแล้วทำได้เพียงแค่เสมอครับ วันนี้ออกไปเยือนต้องจัดเต็มครับ แล้ววันนี้ต่อถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ผมบอกว่าผมบอกเลยว่านะครับว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเขาใช้ full team เนี่ย สองศูนย์ เนี่ยสบายๆครับสำหรับบาสลีย์เพราะฉะนั้นคู่นี้ทำนายไปเลยครับบาสลีย์มีดีแน่นอนครับ คู่ต่อไปครับเราไปกันที่ ซอฟอร์ดซิตี้พบกับปีเตอร์บอโรครับ ปีเตอร์บอโรทีมจากลีกวันครับพบจากพบกับเจ้าบ้านซอฟอร์ดทีมจากลีกทูครับ <coughs> ขออภัยครับค่อนข้างเจ็บคอครับ โดยปีเตอร์บอโรครับต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับคุณผู้ชม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ก็เป็นทางด้านโบโรครับชนะได้หนึ่งครั้งครับแล้วก็อีกสองนัดเนี่ยเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ กับสองประตูต่อสองนะครับ โดยเกมแรกที่เจอกันในรายการนี้ครับ ปีเตอร์โบโรเปิดบ้านเสมอกับซอฟอร์ดซิตี้ไป สองสอง นะครับ โดยนัดนั้นเนี่ยโบโร ก็ขนผู้เล่นสำรองลงเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของซอฟอร์ดซิตี้ครับ ชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับก็มีชนะคอนคาสเตอร์ดอนคาสเตอร์ครับ สามศูนย์ เสมอบาสโร บาโรนะครับขออภัย ศูนย์ศูนย์ ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยู ยี่สิบเอ็ด สี่สาม นะครับเสมอปีเตอร์บอโรเนี่ยครับ สองสอง แล้วก็แพ้แมนฟิลด์หนึ่งประตูต่อสองครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างปีเตอร์บอโรเองครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะไปถึงสามครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่ง มีชนะแบ็คพูล สี่สอง ครับ ชนะสเปอร์ ยู ยี่สิบเอ็ด สามหนึ่ง ครับเสมอซาวฟอร์ด สองสอง แพ้วีแกน หนึ่งสอง และชนะแคมบริดจ์ ห้าประตูต่อศูนย์ครับ โดย ทีมเจ้าเกมนี้นะครับ อ่าอย่างซอฟอร์ดซิตี้เนี่ยจากลีกทูเนี่ยคงมีการปรับบ้างนิดๆหน่อยๆครับจากเกมที่ผ่านมานัดก่อน ซึ่งสภาพความพร้อมครับก็ยังพร้อมสมบูรณ์ดีนัดนี้จะเล่นในแผนเดิมครับ สามสี่สองหนึ่ง ครับแมตต์สมิธยืนหอกหน้าเป้า นัดนี้จอมเก่าโดยมี เพลย์เมเกอร์ครับอย่างเอเลียสวอต ช่วยนำทีม ในเกมนี้นะครับส่วนปีเตอร์บอโรอีกฝั่งครับทีมเยือนเนี่ย มีตัวขาดไปเล็กน้อยเท่านั้นครับแต่โดยรวมแล้วครับก็จะมาในชุดเก่งแล้วครั้งนี้น่าจะ ส่งตัวหลักลงเล่นกันครบแล้วครับโดยที่มีทางด้านของเมสันคลาร์กครับปีกอันตรายที่กดไปแล้วหกประตู ผนึกกำลังครับกับปีกควาเม่โปคู กดด้วยกัน หกประตูไปแล้วด้วยครับ เอาทำนายไปเลยครับเกมนี้ครับเจ้าบ้านเนี่ยซาวซิตี้อยู่ในลีกทูครับในช่วงท้ายของตารางเลยนะครับเปิดบ้านของปีเตอร์โบโรนะครับที่ฟอร์มดีมากๆอยู่ในต้นๆของตารางนะครับเพราะและเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ผมมองว่าปีเตอร์โบโรเหนือกว่าครับ หนึ่งศูนย์ มีแน่นอนครับยิงส่งผู้เล่นหลักแล้วเนี่ย บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบครับทำนายไปเลยครับปีเตอร์โบโรยิงโชว์แน่นอนครับ คู่ต่อไปครับไปกันที่ดาร์บี้เคาน์ตี้บาขออภัยครับ ดาร์บี้เคาน์ตี้พบกับครูนะครับ ดาร์บี้เคาน์ตี้จากลีกวันครับทีมอันดับเจ็ดจะพบกับ ครูครับทีมอันดับสี่จากลีกทูนะครับวันนี้ดาร์บี้เคาน์ตี้เจ้าบ้านต่อ หนึ่งจุดห้า ครับ โดย head to head ครับนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ย ครูครับเปิดบ้านเสมอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ไปสองประตูต่อสองนะครับ โดยฟอร์มห้านัดหลังสุดของดาร์บี้ครับพวกเขาชนะไปถึงสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับ ก็มีแพ้สตีฟเนต หนึ่งสาม ครับชนะนอร์ทแฮมป์ตัน สี่ศูนย์ เสมอครูครับ สองสอง ชนะวูฟยูยี่สิบเอ็ดครับ สี่หนึ่ง ชนะบาร์นสลีย์ สามศูนย์ นะครับส่วนครูเองครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งเช่นเดียวกันเลยนะครับ ก็มีชนะ คอร์ลีทาวน์ครับ สี่สอง แพ้สต็อกพอร์ตนะครับ ศูนย์สอง ชนะฮาโกเรต หนึ่งศูนย์ เสมอดาร์บี้ครับ สองสอง แล้วก็ ชนะนอตเคาน์ตี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โดยความพร้อมครับ ก็ดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยฟอร์มยังแจ่มต่อเนื่องนะครับหลังจากชนะสามจากสี่เกมหลังสุดในทุกรายการ แต่ขุมกำลังก่อน เกมนี้จะเริ่มเนี่ยมี ตัวเจ็บค้างสต็อกค่อนข้างเยอะครับไม่ว่าจะเป็น แจ็ครูนี่เลียมอ่าแจ็ครูนี่นะครับ เลียมทอมสันครับ โจวอร์ดครับเอเลียส เอมเบลตันครับและทางด้านของไทลิส จอห์นจูเลสนะครับแต่ว่ากำลังหลักหน้าเดิมก็พร้อมลงประสานงานครับ หน้า จะใช้หน้าเดิมลงสนามในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นำโดยสามแนวรุกครับเจมส์คอลลินครับ คอนอร์ฮูริฮานครับและทางด้านของแม็กเบิร์ดครับ ส่วนครูครับเก็บชัยชนะได้สามในห้าเกมในแมตช์หลังสุดนะครับ แต่สภาพทีมเนี่ย ก่อนที่จะมาเยือนเนี่ยไม่มีใครเจ็บนะครับหรือติดโทษแบนเลย ก็คงเลือกใช้บริการตัวหลักหน้าเดิมๆครับลงสนามระบบ สี่สามสาม นะครับ ขออภัยครับ สามสี่สาม นะครับแนวรุกก็มีทางด้านของคอตนี่เบเกอร์ริชาร์ดนะครับ ที่ลงเล่นไปสิบห้าเกมยิงไปแล้วเจ็ดเม็ดนะครับ จะปักหลักหน้าเป้าขนาบข้างด้วยชิโลเทซี่นะครับและทางด้านของอารอนโนนั่นเอง โดยเจ้าบ้านวันนี้ดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยทีมอันดับเจ็ดจากลีกวันครับต้องมาเจอ ครูครับอยู่ในทีมอันดับสี่ แต่ว่าผลงานดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับต้องมาเจอกันเองแต่เจ้าบ้านครับได้เปรียบพอสมควรก็ต้องเล่นในบ้านแล้วก็ อยู่ในลีกที่เหนือกว่านะครับวันนี้ต่อ หนึ่งจุดห้า ผมว่าอย่างไงก็น่าจะยิงเกินเรทได้นะครับ สองศูนย์ สามศูนย์ มีอย่างแน่นอนครับทำนายไปเลยครับดาร์บี้ขายยี่แหละครับ หาคู่ที่สี่ครับ เราไปกันที่ยอร์กซิตี้พบกับเชสเตอร์นะครับ ยอร์กซิตี้ทีมจากคอนเฟอเรนซ์ลีกครับอันดับสิบเก้าจะพบกับ เชสเตอร์ครับก็เป็นทีม นอกลีก เช่นเดียวกันนะครับ เชสเตอร์วันนี้ต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับ ครับขออภัยครับพอดี หวัดลงคอคุณผู้ชม ให้ดูครับนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเชสเตอร์เปิดบ้านเสมอกับยอร์กซิตี้ไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ โดยผลงานฟอร์มห้านัดหลังสุดของยอร์กเนี่ย มีชนะ อีสเลดหนึ่งแพ้อีสเลด หนึ่งสาม นะครับแพ้เชสเตอร์ฟิลด์ ศูนย์สี่ ครับเสมอฮาริเฟรกทาวน์ ศูนย์ศูนย์ ครับ เสมอเชสเตอร์ ศูนย์ศูนย์ และชนะฟาวเดย์ ศูนย์สองศูนย์ นะครับ <coughs> ส่วนเชสเตอร์ครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะสาม เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับก็มี ชนะสคันครอปนะครับ สองศูนย์ ชนะเซาท์พอร์ตนะครับ สองศูนย์ ชนะ เคอร์ซอนแอสตัน หนึ่งศูนย์ ครับเสมอยอร์กซิตี้ ศูนย์ศูนย์ และ แพ้ดาริงตัน สองประตูต่อสามนะครับ โดยฟอร์มของเจ้าบ้าน ยอร์กซิตี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรในส่วนของตัวผู้เล่นนะครับก็คาดว่าจะจัดทัพลงสนาม ผู้เล่นหลักเกมเดียวกับเกมก่อนลงสนามทั้งหมดนะครับโดยจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แนวรุกหลักๆก็จะมีทางด้านของดีโป้ อาคินเยมี่ครับ ยืนมา ยืนนำมาเลยนะครับโดยทำไปแล้วแปดประตูผนึกกำลังอย่างจอมเก่าครับจอห์นเลวิส ที่ยิงไปแล้วสี่ประตูนะครับส่วนเชสเตอร์ครับ อีกฝั่ง ขอไปครับส่วนเชสเตอร์ครับ ที่เล็กแรกเนี่ยดวลกันก็มีจูนกันในบางตำแหน่งเท่านั้นนะครับซึ่ง จากที่ลงเล่น <coughs> เขียนอะไรผมไม่ค่อยเข้าใจเลยนะครับเนี่ยต้องขออภัยเลยเว็บ ที่เรามาเนี่ย ซึ่ง ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนอะไรนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันในส่วนของเชสเตอร์นะครับ ทำนายไปเลยครับ เป็นทีมที่มีผลงานดีครับมาเจอกันในรอบนี้นะครับดูแล้วเจ้าบ้านได้เปรียบตรงที่เล่นในรังของตัวเอง <coughs> ขอไปครับ แต่ทีมเยือนเชสเตอร์ครับดูทรงแล้ว ตัวผู้เล่นแล้วเนี่ย <coughs> ฟอร์ม <coughs> ขอไปครับ ฟอร์มในการลงเล่นเนี่ย <coughs> ดูก็ถือว่าดี กว่าเล็กน้อยนะครับโดยราคาออกมาแบบนี้ทีมเยือนน่าจะลุ้นน่าลุ้นได้ลุ้นกว่าครับ ไม่แพ้ออกมาอย่างแน่นอนครับ ทำนายไปเลยครับกดเสมอได้เลยครับลุ้นชนะก็ยังได้ครับ ทำนายครับเชสเตอร์เจอชัยอย่างแน่นอนครับ ขออนุญาตทานน้ำสักครู่ครับ และคู่สุดท้ายครับเราไปกันที่ แอคคริงตันครับพบกับ ดอนคาสเตอร์โรเวอร์ครับ คู่นี้ แอคคริงตันเจ้าบ้านต่อเสมอนะครับ โดย <coughs> Head to Head ครับนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ย ดอนคาสเตอร์เสมอกับแอคคริงตันไป สองสอง นะครับ เอ้ยบอลนี้มันเป็นยังไงกันเนาะ เกมแรกเสมอกันแทบจะทุกคู่เลย โดยฟอร์มห้านัดหลังสุดครับของแอคคริงตันเนี่ย ก็ชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับมีชนะบริวตันคีดอนนะครับ หนึ่งศูนย์ ชนะวิมเบิลดัน สี่สอง ครับ แพ้โคเชสเตอร์ ศูนย์หนึ่ง ครับเสมอดอนคาสเตอร์ สองสอง ครับและแพ้ คอลลี่ทาวน์ หนึ่งสาม ส่วนดอนคาสเตอร์ครับพวกเขาผลงานห้านัดหลังสุดเสมออ่าชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับมีแพ้ซาวฟอร์ด ศูนย์สาม ครับ ชนะกริมบิทาวน์ หนึ่งศูนย์ ครับเสมอแอคคริงตัน สองสอง ชนะเบอร์ตัน สองหนึ่ง และแพ้วิมเบิลดัน ศูนย์ประตูต่อสองครับ แอคคิงตันครับฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีนะครับ เมื่อแพ้ถึงสองจากสามเกมส่วนความพร้อมไม่มีใครเจ็บครับแต่ต้องเสีย แบรดฮิลกองหลังของทีมที่เจอไล่ออกจากเกมล่าสุดนะครับจึงติดโทษแบนนอกนั้นก็สามารถจัดทีมได้ตามสะดวกครับและคาดว่าจะลุยด้วยระบบสี่ อ่า สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง พร้อมกับวาง <coughs> กอเลเด้ อาเดโดยินนะครับที่ลงเล่นไปแล้วหกเกมยิงไปหนึ่งประตูยืนหน้าเป้า โดยมีทางด้านของโจริชาร์ด ช่วยยืนในแนวรุกนะครับส่วนดอนคัสเตอร์ครับออกไปแพ้วิลดัน ศูนย์สอง และเป็นความพ่ายแพ้นัดแรกในรอบสี่เกม แต่วันนี้ครับต้องยกพลมาสู้โดยไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวนะครับก็คงให้โอกาสตัวหลัก ที่หน้าเดิมๆนะครับได้ลงแก้ตัว พร้อมกับเปิดหน้าสู้ด้วยแผน สี่ สี่ สอง ครับโดยนำโดยทางด้านของ คู่หัวหอกครับลุคโมลินิวครับ <coughs> โดยจะล่าตะข่ายร่วมกับโมฟาวนะครับที่ลงเล่นไปแล้วสิบหกเกมยิงไปถึงห้าลูกครับ ทำนายไปเลยครับวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับทีมเยือนดอนคาสเตอร์โรเวอร์เนี่ยฟอร์มอย่างดีครับ แล้ววันนี้ครับถึงแม้จะออกมาเยือนครับแต่ไม่มีทางแพ้เจ้าบ้านเลยครับผมกล้าการันตีแอคลิงตันไม่ได้แกร่งขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ กดรองทีมเยือนไปได้เลยครับเสมอกันหรือ อาจจะดอนคาสเตอร์ชนะด้วยซ้ำไปนะครับทำนายไปเลยครับดอนคาสเตอร์ <coughs> กดดอนคาสเตอร์นะครับรวยจริง ไม่ อะไรดีอะจะลองจะบอกให้ดี กดดอนคาสเตอร์รวยเวอร์อย่างแน่นอนกดดอนคาสเตอร์ รวยจริงไม่เพ้อเจ้ออย่างแน่นอนครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการวิเคราะห์และทำนายฟุตบอลประจำวันนี้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ผมเนี่ยพูดตะกุกตะกักแล้วก็มีไอ มากพอสมควรในคลิปวันนี้เนื่องจากผมเจ็บคอนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าก็ใน show must go on ครับเราก็ต้อง ไม่ทิ้งคุณผู้ชมไปไหนครับก็ต้องมาอัดคลิปให้กับคุณผู้ชม ได้วิเคราะห์ด้วยกันครับแล้วก็นำทัศนะไปลงทุนให้เกิดผลกำไรแก่คุณผู้ชมมากที่สุดนั่นเองนะครับเอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการทำนายฟุตบอลประจำวันนี้อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องช่องบิลลี่บ้านผลบอลของเราด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ